มีทุกเราทุกชั้นภูมิโลกทุกสิ่งทุกอย่างทุกกรณีกรรมที่มีในทุกยุคทุกสมัยทุกพุทธันดร มีมาในพุทธกัปไหนพุทธันดรไหนก็ตามทีต่อองค์พุทธองค์มหาบารมีต่อพุทธสาวกพุทธสาวิกาทั้งหลายโลกหรือต่อสัจธรรมก็ตามทีทุกสิ่งทุกอย่าง อโหสิ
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 ทิ้งตัวทิ้งเองไม่ใช่ไปทิ้งอะไรไม่ใช่ไปคาทรงด้วย ให้อะไรแบบทรงๆอ่ะ ให้อะไรแบบแช่ๆ ไม่ทิ้งไม่เองลูกทิ้งตัวทิ้งเอง พร้อมกันเลยลูกสังสวัสดเลยแบบไม่มีขอบเขตเลย ไม่ทิ้งไม่เองนี่นะไม่เอาไม่เองลูก ทิ้งตัวทิ้งเอง พร้อมกันเลยทั้งสองทวัตแหละพร้อมกันเลยทุกสิ่งอย่างพร้อมกันไป สิ่งที่ไม่มีขอบเขตลูก อย่าอยู่แค่ละไม่ละละตัวละเอง อย่ามาอยู่แค่ทิ้งไม่ทิ้งอะไรลูกทิ้งตัวทิ้งเอง อย่ามาอยู่แค่ไม่ทิ้งอย่ามาอยู่แค่ทิ้งอะไร ทิ้งตัวทิ้งเอง ทางนี้ดุน คำว่าเคารพในธรรมเมื่อตรงเนื้อหานั่นแหละเรียกว่าเคารพ แต่ดำรัสตัดการอะไรแล้วไม่ตรงกับเนื้อหาก็เรียกว่าไม่เคารพไงไม่เคารพอ่ะ มันไม่เป็นเนื้อหาไม่ ดับล้างไปด้วยกันไม่ว่างล้างไปด้วยกัน คำว่าเคารพในธรรมเนี่ยเคารพในสัจธรรมนี่ก็ตรงกับเนื้อหาตลอด ละตัวละเองเนี่ย ทิ้งตัวทิ้งเองเนี่ย ไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ย ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เอง ลดสติสรุปเรื่อยๆหน่อยดิลดสติเรื่อยๆไม่งั้นมันจะบื้อไปนี่มันใช้ไม่ได้เลยนิ่งไปเฉยไปเฉยไปเนี่ย
不要每天变成来去你反而是呆滞，
มันไม่ได้ล้างนะเอาภูมิมาพบไปโชว์ไปอวดกันอยู่
你去清你拿那种轮回的来去炫耀，
ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองได้ล้างนี่ล้างตัวดำรงทรงอยู่
不是那个不是吧？心情那个保持，
ล้างตัวดำรงทรงอยู่กับสภาวะจิตสภาวะธรรมอะไรเนี่ย
心情那个持守着的受着的那个神吧。
ล้างไอ้ตัวคอยดำรงทรงอยู่กับสภาวะ
心情那个努力的去保持着受着，
ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองดิ
这不是那个不是的本身吧？
ไม่ทิ้งไม่เองดิไม่เอาไม่เอง
丢丢丢本身吧，丢不要丢吧。
ละตัวละเองดิมันจะได้ล้างไอ้ตัวดำรงทรงอยู่ในสภาวะทั้งหลายลูก
放下放这样才能去清醒持保持着受觉。
ทิ้งตัวทิ้งเอง
丢掉丢本身。
นุสติขึ้นสว่างสวัยส่องในส่องนอกเรื่อยๆไม่งั้นมันจะสภาวะกับสรรพสิ่ง
不断的以光明光明内外的持守，要不然的话，你总是
มัวแต่สังสวัสดิ์กับสังสวัสดิ์อยู่
碰撞性的，只顾着轮回对应轮回的，
ตัวดำรงทรงอยู่กับสภาวะจิตสภาวะธรรมเนี่ย
那个保持着的、持守着那些境界啊、法的受持啊那些，
เรียกว่าสมุทัยนิสัยมันเยอะมา
它都是习性的苦因太多了，
ประโยคเดียวก็ล้างหมดทั้งนอกทั้งในอ่ะดีๆ
太长久了。这一句话就好像内外同时清洗了。
ไม่ตัวไม่เอง
丢掉
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เอง
丢
ไม่เอาไม่เอง
不要。
ล้างภพล้างภูมิดีๆภูมิจิตภูมิธรรม
然后自己的真实意识的这些轮回。
นุสติสว่างสวยเรื่อยๆ
不断的提醒他光明。
ไอ้นิสัยตัวคอยอยู่กับสภาวะจิต
你所周围的意识所
สภาวะธรรมน่ะมันเยอะ
活动比较多，
นุสติล้างนุสติเองเรียกว่านุสติ
你清醒
สว่างสวย
光明的东西，
ล้างนอกล้างในพร้อมกันเรื่อยๆ
内外同步内心的光明
แต่ละประโยคนะ
有一句
จบสังสารวัฏทั้งนั้นแหละสังสารวัฏนอกสังสารวัฏใน
都是结束轮回的轮回，内在轮回，外在轮回，
จบพร้อมกันไป
共同结束。
ทิ้งตัวทิ้งเอง
丢掉东本身，丢掉自己的身体，
ไม่ทิ้งไม่เองลูกทิ้งตัวทิ้งเอง
丢掉本身。
ฟังตรงๆแล้วถ้าไม่ไปวิจัยวิจารณ์ต่อก็เรียกว่าเคารพในสัจธรรม
丢掉听的话，没有继续的去谈那个东西，
ฟังตรงๆก็ตรงตามที่ฟัง
那么就是对实相的一种对真理的一种恭敬。
ฟังสิ่งที่จบก็จบตามสิ่งที่ฟัง
听那些结束就会照着所听结束。
ไม่ใช่ว่าฟังสิ่งที่จบแล้วเอาไปไม่จบซะเองเรียกว่าไม่เคารพในธรรม
不是说听那些结束的也是不结束，
ไม่เคารพในเนื้อหาสัจธรรม
是叫做你没有去恭敬真理，没有恭敬实相。
เคารพในธรรมจริงๆเคารพในสัจธรรมจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่กิริยานอบน้อม
真正的对实相的恭敬和对己的
มันไม่ใช่กิริยาปรุงแต่งขึ้นมาทำความเคารพ
恭敬，它不是你以你的生理意所装扮出来的那种行为举止啊行为，那种形式上的。
ไม่ใช่เคารพแบบเคารพธงชาติ เคารพจริงๆเนี่ยมันคือตรงต่อเนื้อหาตาม
真正的恭敬，它是跟理跟一致，
ไม่เอาไปเกิดเอาไปดับต่อไปอีกไม่เอาไปหลงเกิดหลงดับต่อไปอีก
不会继续的来去你生你灭的去生去灭的真理。
ฟังแล้วก็จบตัวเกิดจบตัวดับ
听了以后结束那个
จบตัวจบเอง
去生去灭，结束结束的本身。
ไม่ใช่ไปปรุงแต่งกิริยาเคารพขึ้นมาไปปรุงแต่งกิริยาอะไรนอบน้อมขึ้นมา
不是去装扮那种行为啊、言语啊那种
เรียกว่ากรรมหรือสายแห่งการปรุงแต่ง
虔诚啊、求啊、恭敬啊，那种都是习气业障在装扮的。
เคารพจริงๆนะตรงตัวเนื้อหาเลยลูก
真正的恭敬就跟实相就一致吧，
ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองก็ไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองกันไปเลย
就一步一步，就跟着相是一步一步对应的。
ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองพร้อมกันไปเลยลูก
不是那个不是的本身，那个就共同的跟一切，人不是是的。
เป็นเนื้อหาที่ไม่เกิดไม่ดับไปด้วยกันเป็นเนื้อหาที่ไม่เกี่ยวกับติดไม่เกี่ยวกับหลุดไปด้วยกัน
不同的为不生不灭的那种实相，跟着一起的
เป็นเนื้อหาที่ไม่ใช่อะไรในเกิดในดับไปด้วยกันเลย
不是什么叫生和灭，这种实相。
เป็นเนื้อหาที่ไม่ใช่อะไรในติดไม่ใช่อะไรในหลุดไปด้วยกันเลยลูกไปด้วยกันเลยลูก
这作为是什么在抓取，不是什么在脱离的，就不在一起。
ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เอง
既然不是，也不是，
ไม่ใช่อะไรในติดไม่ใช่อะไรในหลุดไปด้วยกันเลย
不是什么在抓着，不是什么在脱离，全部一起的在。
ไม่ใช่อะไรในเกิดในดับไปด้วยกันเลย
这全部一起的不是什么在生，也不是什么在灭。
ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองเนี่ย
不是那个不是的本身，
มันไม่ใช่ทั้งใช่และทั้งไม่ใช่
它既不是是，也不是不是。
มันจะไม่ใช่อะไรในใช่อะไรในไม่ใช่อะไร
它既不是什么在是或不是什么。
นั่นแหละไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองเนี่ยมันจะจบทั้งตัวไม่ใช่จบทั้งตัวไปคอยไม่ใช
不是那个不是的本身，它就结束了是也不是
่
不可逆的，是是或不是。
ประโยคไหนก็จบสังสารวัฏทั้งนั้นแหละ
哪一句话都是到最后结束，
อะไรเล่าจบตัวจบเอง
就结束结束本身一句话。
จบทั้งตัวจบจบทั้งตัวไปคอยจบ
就结束结束结束的就是结束的本身。
ไม่เอาตัวไม่เอาเองลูก
不要那个不要本身，
ไม่ใช่แค่ไม่เอาสภาวะไม่ใช่แค่ไม่เอาลักษณะไม่ใช่แค่ไม่เอารูปไม่เอานาม
不光只是不要境界，不要作者，不要部分，不要状态，不要对象的对象的，
ไม่เอาตัวไม่เอาเอง
不要那个不要本身吧。
ทิ้งตัวทิ้งเองไม่ใช่แค่ทิ้งกายทิ้งจิตไม่ใช่แค่ทิ้งอะไร
丢掉丢本身，不是光只是丢身段丢事件，
ไม่ใช่แค่ทิ้งลักษณะไม่ใช่แค่ทิ้งสภาวะไม่ใช่แค่ทิ้งอารมณ์
是光只是丢特征，丢当不是那个对人事。
ไม่ใช่แค่ทิ้งรูปทิ้งนามโลกทิ้งตัวทิ้งเอง
不是光只是丢对象对象，就丢掉丢本身吧。
ฟังแล้วมันจะได้ยุติตัวหลงเกิดหลงดับ
听了后才能去从那些能去生去灭的道，
มันจะได้ยุติตัวหลงไปคอยเกิดหลงไปคอยดับอะไร
才能从做去生去灭。
ทิ้งตัวทิ้งเองอย่ามัวแต่ซึงอย่ามัวแต่ทรงอย่ามัวแต่ซึม
丢掉丢本身，不要只顾着生命去保持沉静。
เนี่ยไม่ตัวไม่เองไม่ทิ้งไม่เองนี่ก็ คลายออกจนจะไม่รู้จะคลายออกอย่างไรแล้วสำคัญมันไม่ขยันสรุปตัวสรุปเองนี่แหละ มันคาแต่บื้อตามนิสัยสันดานมันแช่รู้สึกแช่อารมณ์ แช่นิ่งแช่เฉยแช่เฉมแช่เฉยไปเรื่อย เรียกว่าสันดานแห่งสมุทัย สันดานแห่งอุปทาน เกาะมายึดมากายกาฝากมาเลย นุสติแต่ละประโยคล้างสังสารวัฏทั้งนั้นแหละ ทิ้งตัวทิ้งเองนี่ลูก ละตัวละเองมึงไม่ต้องไปละอะไรหรอกละตัวละเองนั่นแหละมันจะจบทุกตัวละจบทุกตัวไปค่อยละแหละ ไม่ทิ้งไม่เองที่ไม่เอาไม่เอง ทิ้งตัวทิ้งเองลูกละตัวละเองไม่ต้องไปละอะไร ถ้าไปละอะไรเนี่ยมันไม่จบตัวค่อยละละตัวละเองมันจะได้จบตัวหลงละจบตัวหลงไปละนะ มันจะจบทั้งตัวไม่ละจบทั้งตัวไปค่อยละจบให้หมดแหละ ละตัวละเองเนี่ย หมดแล้วหมดอีกหมดตัวหมดเองหมดจด นุสติเรื่อยๆทิ้งตัวทิ้งเองทำอย่างนั้นมันก็เป็นภูมิจิตอยู่นั่นแหละ แค่ทรงซึมอยู่กับสภาวะอยู่สิ พบภูมิอยู่สิ นุสติครั้งหนึ่งก็ล้างสังสารวัฏนอกในครั้งหนึ่งทันที นั่นแหละมันยิ่งกว่าคลายออกอีกนุสติละครั้งอ่ะมันยิ่งกว่าคลายออกมันคลายตัวคลายเอง คลายไม่เอาคลายเอง ขยันเลยสิวิริยะหน่อย มันเกี่ยวกับเนื้อหามหากรุณา นอกในพร้อมกันไป มันคือเนื้อหาของมหากรุณา จบแล้วการจบช่วยมันพร้อมกันไป ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เอง พร้อมกันไปเลยลูกนอกใน มันจะจบไอ้ตัวหลงไม่ใช่จบตัวหลงไปคอยไม่ใช่ให้ทั้งหมดแหละ อะไรในใช่อะไรในไม่ใช่อะไรนั่นนะ เรียกว่าทั้งตัณหาทั้งโมหะทั้งอุปทาน อะไรในใช่อะไรในไม่ใช่อะไรเล่า ไม่ใช่ตัวไม่ใช่เองดิไม่ใช่ล้างตัวไม่ใช่เอง คอยแต่จะไปไม่ใช่อยู่เรื่อย สังสารวัฏสิ มัวแต่อะไรในใช่มัวแต่อะไรในไม่ใช่สังสารวัฏสิ เรียกว่าสังสารวัฏแห่งทิฏฐินั่นเอง มัวแต่โมหะทิฏฐิ อะไรในอะไรมัวแต่อะไรในอะไรตัณหาตัณหา นุสติล้างตัวนุสติเองเรื่อยๆ ละตัวละเองเนี่ยมันไม่ใช่ไปละอะไรโลก มันจะจบทั้งตัวละจบทั้งตัวไปคอยละให้เองทั้งหมดเลย ฟังดีๆอย่าวิจัยวิจารณ์ต่อถ้าไปวิจัยวิจารณ์ต่อมันก็เป็นสังสวัฏไปซะเอง ละตัวละเองละตัวละเอง ไม่ใช่ไปละอะไร ไม่ใช่ไปมัวแต่ไปคอยละอะไรเล่าละตัวละเองที่เลยจะจบมรรคจบผล จะได้จบอริยมรรคไปด้วย อย่ามัวแต่มรรคอย่ามัวแต่ผลเลยอยู่เล่า นิพพานเนี่ยไม่เป็นมรรคเป็นผลของอะไรไม่ใช่มาจากมรรคจากผลของอะไร นิพพานที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งนิพพานเอง ว่างที่ไม่ใช่แม้กระทั่งว่างเอง ว่างเนี่ยมันไม่ใช่ผลของอะไร ว่างที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งว่างเอง ไม่ใช่ว่างก็คือว่าง มันเป็นเพียงแค่สมมติบัญญัติอุปโลกบัญญัติ ว่างที่มันไม่มีความหมายแม้กระทั่งว่างเอง ไม่ใช่ว่างก็คือว่าง มันแค่บัญญัติอุปโลก แค่สมมติบัญญัติแค่อุปโลกบัญญัติ มันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เอง ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ไม่ใช่เนี่ยมันไม่มีความหมายแม้กระทั่งไม่ใช่เอง เป็นเพียงแค่ภาษาสมมติภาษาอุปโลกภาษาบัญญัติอุปโลก ไม่ที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไม่เองไม่ใช่ไม่ก็คือไม่ ไม่มันไม่มีความหมายแม้กระทั่งไม่เอง มันเป็นเพียงแค่สมมติบัญญัติอุปโลกบัญญัติ ไม่ใช่ว่านิพพานก็คือนิพพาน นิพพานเนี่ยมันไม่มีความหมายแม้กระทั่งนิพพานเอง จะได้ไม่มัวแต่หลงว่าต้องนิพพานกันแบบนั้นต้องนิพพานกันแบบนี้ หรือไม่ยอมที่จะนิพพานกันแบบไหนไม่ยอมที่จะนิพพานกันอย่างไร มัวแต่หลงมัวแต่หลง ที่จะนิพพานมัวแต่หลงที่จะไม่นิพพาน นิพพานก็ไม่มีความหมายแม้กระทั่งนิพพานเอง อย่ามัวแต่ อย่ามัวแต่ อะไรกับอะไร เวลาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่ได้ตรงต่อตัวตรงเองมันไม่ล้างตัวล้างเองมาเนี่ยนะ กรรมอะไรก็ตามทีที่มัน เกี่ยวเรื่องตัวรู้ตัวหลงรู้เกี่ยวเรื่องทิฏฐิ การหลงใช้ทิฏฐิกับสิ่งที่ไม่ใช่ทิฏฐิการหลงใช้ตัวรู้กับสิ่งที่ไม่ใช่รู้ การหลงใช้ญาณกับสิ่งที่ไม่ใช่ญาณ นะทุกสิ่งทุกอย่างอโหส
อโหสิ
ิ อโหส
อิโหสิ
อโหส
อิ โหสิ